รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ การน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปประยุกต์ใช้ในการทำเกษตรทำให้ในสุกันสังวรรณะหรือคุณสุกันที่คนรู้จักกันในวันนี้ เปลี่ยนวิถีชีวิตจากชาวนายุคเก่าเป็นชาวนายุคใหม่ ที่ประสบความสำเร็จในการทำเกษตรบนพื้นที่ 430 ไร่ เป็นหมอดินอาสาแห่งเมืองสุพรรณบุรี แบ่งปันความรู้ให้กับเพื่อนเกษตรกรอีกมากมาย อย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย สักครู่กลับมาติดตามชมครับ
แต่สิ่งที่พระองค์ท่านพระราชทานแนวทางทฤษฎีใหม่ 30% นา 30% น้ำ 30% ป่า 10% ที่อยู่อาศัยเนี่ยมันเป็นรูปแบบที่พระองค์ให้จำเพาะสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่อยู่ที่ดินประมาณสัก 10-15 ไร่แล้วเลี้ยงชีพได้อย่างสบาย
เราคือนักบุกเบิก เราไม่ยอมแพ้ข้อจำกัดใดๆ เราเอาความหวังและความรุ่งโรจน์ของประเทศเป็นจุดหมาย ขยายแหล่งพลังงานไปทั่วโลก เพื่อคนไทยมีพลังงานใช้ไม่รู้จบ ปตท.สผ.สำรวจและผลิตปิโตรเลียม นักบุกเบิกแหล่งพลังงานระดับโลกของไทย
ชายคนหนึ่งเคยถามตัวเองว่า มีเท่าไหร่ถึงจะพอ ถึงพร้อมที่จะแบ่งปันความสุข เขาจึงสะสมเมล็ดพันธุ์แท้ เมล็ดพันธุ์เพื่อวันข้างหน้า แบ่งให้คนที่เชื่อเหมือนกัน ปันไปปลูก เก็บกิน เลี้ยงชีพ เพราะเราเชื่อว่าความสุขที่ยั่งยืนคือการแบ่งปันและอยู่ร่วมกันกับธรรมชาติ บางจากร่วมสร้างสังคมสีเขียว
จากสิ่งที่พวกเราเห็นว่ามันเป็นขยะ แต่รู้ไหมว่าขยะเหล่านี้สามารถนำมารีไซเคิลเป็นสมุด สิ่งที่มีค่าสำหรับพวกเขาได้ ด้วยแนวคิดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างรู้คุณค่า และให้เกิดประโยชน์สูงสุดทำให้ดอนเมืองโทเวย์ได้เริ่มดำเนินโครงการสมุดกรีนเวย์โครงการเพื่อยกระดับสิ่งแวดล้อม ให้คงอยู่ชั่วลูกชั่วหลาน ตราบนานเท่านาน โทเวย์กรีนเวย์
ชายคนหนึ่งเคยถามตัวเองว่า มีเท่าไหร่ถึงจะพอ ถึงพร้อมที่จะแบ่งปันความสุข เขาจึงสะสมเมล็ดพันธุ์แท้ เมล็ดพันธุ์เพื่อวันข้างหน้า แบ่งให้คนที่เชื่อเหมือนกัน ปันไปปลูก เก็บกิน เลี้ยงชีพ เพราะเราเชื่อว่าความสุขที่ยั่งยืนคือการแบ่งปันและอยู่ร่วมกันกับธรรมชาติ บางจากร่วมสร้างสังคมสีเขียว
เราคือนักบุกเบิก เราไม่ยอมแพ้ข้อจำกัดใดๆ เราเอาความหวังและความรุ่งโรจน์ของประเทศเป็นจุดหมาย ขยายแหล่งพลังงานไปทั่วโลก เพื่อคนไทยมีพลังงานใช้ไม่รู้จบ ปตท.สผ.สำรวจและผลิตปิโตรเลียม นักบุกเบิกแหล่งพลังงานระดับโลกของไทย
สวัสดีครับวันนี้รายการคิดดีทำดีนะครับพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับซึ่งวันนี้ผมจะมาตามหาชาวนายุคใหม่นะครับนั่นก็คือคุณสุกันสังวรรณะหรือที่เกษตรกรเรียกว่าคุณครูสุกันนั่นเองครับ คุณครูสุกันนะครับเป็นลูกของชาวนาแท้ๆเลยนะครับเติบโตมาก็อยู่กับท้องไร่ท้องนาตั้งแต่เด็กเลยนะครับและก็ได้ไปศึกษาร่ำเรียนจนจบในระดับชั้นปริญญาตรีครับเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางด้านการเกษตรแต่ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จในการเป็นอาชีพชาวนาแบบที่ตัวเองตั้งใจไว้นะครับและตอนนี้นะครับคุณครูสุกันก็ประสบความสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้คุณครูสุกันได้เป็นชาวนายุคใหม่ที่เรียกได้ว่าเป็นมืออาชีพเลยนะครับวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับคุณครูสุกันนะครับว่าคุณครูสุกันมีวิธีการปรับเปลี่ยนตัวเองอย่างไรให้เป็นชาวนามืออาชีพตามผมมาเลยครับ อ้าวครูสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครูกำลังเตรียมกล้าไรเบอรี่จะเอาไปดำที่แปลงนาลูก
โอ้โหข้าวพันธุ์นี้กำลังหายากเลยครับครูกำลังแพงเลยนะครับ
อันนี้เป็นข้าวที่เขากำลังฮิตกันอยู่นะเขาถือว่าเป็นธัญญโอสถ
ครับ ครับ
นะครูก็เลยมันเป็นช่องทางตลาดอีกช่องทางหนึ่งของเราก็เลยลองทำกันดู
ครับเดี๋ยวเชิญครูขึ้นข้างบนดีกว่าครับคุยกันข้างบนดีกว่า
นะ เชิญก่อนไปเดี๋ยวครูตามไปเดี๋ยวมันก็ให้เสร็จกันลูก
ครับผม และตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับคุณครูสุกันนะครับเกษตรกรมืออาชีพชาวนายุคใหม่นะครับเดี๋ยววันนี้จะให้คุณครูเล่าให้ถึงอุปสรรคก่อนที่คุณครูจะประสบความสำเร็จเหมือนทุกวันนี้ครับ
ไอการเป็นชาวนาเนี่ยมันไม่ยาก
ครับ
แต่มันก็ไม่ง่ายนะอย่างครูเองเนี่ย ก็เป็นลูกชาวนามาก่อนทีนี้หลังจากที่เราตั้งเป้าว่าเราจะเป็นอาชีพเราจะทำอาชีพเกษตรกรเนี่ย
ครับ
นะก็เลยตั้งว่าเราต้องเรียนด้านการเกษตรนะเพราะพ่อแม่เรานั้นลำบากมานาลืมตาอ้าปากไม่ได้ก็เลยกลับไปเรียนทางด้านการเกษตรมาจบปริญญาตรี
ครับ ครับ
มันก็ฝันหวานนะคนจบรุ่นใหม่แต่พอมาทำจริงมันไม่ใช่
ครับ
นะกว่าที่ครูจะมาถึงวันนี้ได้เนี่ยใช้เวลาเกือบ30 ปี
ครับ
ใน30 ปีเนี่ยมันก็ล้มลุกคลุกคลาน
ครับ
ก็เลยเริ่มมามองศักยภาพตัวเองมองถึงความรู้ความสามารถมองถึงภูมิคุ้มกันตัวเอง
ครับ
เรื่องที่ดินทุนแรงงานของเรานะแล้วก็ประกอบเนี่ยโชคดีตรงที่ว่าเราเองเนี่ย ได้รับสื่อต่างๆเข้ามาแล้วก็ประยุกต์ใช้ นะโดยแนวทางของทางด้านวิชาการมาเบื้องต้นแต่พอเราเอามาทำเขาจริงๆเนี่ยมันก็ยังไม่ประสบความสำเร็จ
ครับ
เพราะอะไรวิชามันแยกกันอยู่
อืม
อันนี้เป็นวิชาเรื่องดินนี่เป็นยาเรื่องปุ๋ยวิชาเรื่องข้าววิชาเรื่องไม้ผลมันแยกกันหมด
ครับ
เฮ้ยถ้าเราเป็นเกษตรกรเฮ้ยเราแยกไม่ได้นี่หว่า
ครับ
มันต้องทำทั้งหมดรอบคะนามันก็มีพืชผักมีไม้ผลมีต้นไม้ใหญ่นะ ก็เลยเริ่มคิด สิ่งที่เราไม่ประสบความสำเร็จเพราะอะไรเพราะเรายังขาดความรู้เชิงระบบ
ครับ
สุดท้ายก็ไปได้แนวคิดที่ดูจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านตรัสเรื่ององค์ความรู้เริ่มคิดเลยเอ๊ะ knowledge management มันคืออะไร
ครับ
สรุปเลยพอนักเข้าก็เริ่มเอาความรู้มาบันทึกละ
ครับ
แต่ละเรื่องละเรื่อง จนเกิดเป็นองค์ความรู้จำเพาะขึ้นมาก็เลยถึงให้เกิดเป็นแนวทางว่าเราเดินได้ตามแผนแล้วนะ
ครับ
ถึงได้ประสบความสำเร็จมาจนถึงทุกวันนี้
ปัญหาของชาวนาตอนปัจจุบันนี้เป็นยังไงบ้างครับครู
ก็ยังเหมือนเดิม
ครับ
ก็ยังที่ผ่านมา 20-30 ปีก็เหมือนข้าวราคาถูก
ครับ
ต้นทุนสูง นะปัจจัยการผลิตก็ยังแพงนะสภาพแวดล้อมดินฟ้าอากาศก็ยังมีปัญหาอยู่ยังเหมือนเดิมแต่ทีนี้ว่าเราจะทำอย่างไรล่ะที่จะให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยอ่านตัวเองให้ออก
ครับ
ณวันนี้เราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนเกษตรกรรัฐเนี่ยไม่สามารถจะสร้างนะปัจจัยเรื่องชลประทานให้ชาวนาได้ทั้งหมดเราไม่มีทาง
ครับ
นะเพราะว่าเราเองมันมีพื้นที่กว้างใหญ่
ครับ
นะแต่สิ่งหนึ่งที่ขาดนอกจากสภาพแวดล้อมวัฒนธรรมต่างๆแล้วที่ประกอบในการทำอาชีพเกษตรอีกเรื่องที่สำคัญที่สุดขาดความรู้
ครับ ความรู้
เพราะว่าความรู้เรื่องการเกษตรเนี่ยมันเป็นความรู้ที่เป็นธรรมชาติ
ครับ
นะสิ่งที่เราเรียนรู้มาทั้งหลายนั้นมันเป็นแค่ในรูปของตำรับตำราแต่พอมาทำจริงปั๊บมันจะเปลี่ยนแปลงไปตามธรรมชาติ
ครับ
เกษตรกรทุกคนเนี่ยต้องมีความรู้เบื้องต้นก่อน
ครับ
แล้วก็เอามาประกอบในการจัดองค์ความรู้ของตัวเองจะทำนาต้องมาดูเรื่องดินของนา
อืม ครับ
เรื่องน้ำเรื่องข้าวเรื่องธาตุอาหารสารเคมีโรคแมลงและการบริหารจัดการ
อืม
เพราะฉะนั้นองค์ความรู้เนี่ยไม่พ้นจาก5เรื่องนี้
ครับ
เพราะฉะนั้นครูก็จะบอกตลอดบอกว่าณวันนี้ต้องรู้ดินนะ รู้น้ำนะ
ครับ
รู้พืชรู้สัตว์ที่เราจะทำกิจกรรมนะรู้ธาตุอาหารสารเคมีอาหารสัตว์นะโรคแมลงนะแล้วก็รู้การจัดการเพราะฉะนั้นถ้าเกิดพี่น้องเกษตรกรมีความรู้อย่างนี้รอด
ครับ โหแล้วครูครับมีเนื้อที่400-500ไร่นี้มีการจัดสรรกันยังไงบ้างครับ
คือจริงๆแล้วสมัยก่อนเราจะมีความรู้สึกว่าเราจะทำตามใจอยากเราเรียนรู้เรื่องอะไรมาเราก็จะทำตามนั้นต้องแบ่งอย่างนั้นแต่สุดท้ายแล้วไม่ใช่ต้องให้ธรรมชาติเป็นตัวแบ่งเราต้องรู้ธรรมชาติเพราะฉะนั้นหลังจากที่ครูเริ่มเข้าใจนำปรัชญาของพระองค์ท่านคือเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเข้ามาก็คือว่าเริ่มคิดอ๋ออ่านตัวเองออกแล้ว
เศรษฐกิจพอเพียงเป็นยังไงครับ ครับ
เฮ้ยภูมิคุ้มกันเรามีอะไรบ้าง
ครับ
ที่ดินทุนแรงงานเครดิตโอ้ที่ดินเรามีอย่างนี้แต่ถ้าเราทำตามใจอยากก็จะทำนาทั้งหมด
ครับ
ก็หมายความว่าเราเสี่ยงมากเลยถ้าทำนาทั้งหมดถ้าเกิดภัยแล้งแมลงลงหรือน้ำท่วมปุ๊บเราเสียหายทั้งหมด
ครับ
แล้วก็จะมีปัญหาในเรื่องที่ไม่เหมาะสม
ครับ
ก็เลยปรับใช้ธรรมชาติเป็นตัวกำหนดคือจัดพื้นที่ที่เหมาะสมกับการทำนา เหมาะกับการทำสวนทำสวนเหมาะกับการทำไร่ทำไร่ก็คือมันใช้ระดับของความราบลุ่มต่างๆนะเพราะนั้นก็เลยให้กิจกรรมต่างๆให้เหมาะสมกับสภาพพื้นที่เพราะนั้นให้ธรรมชาติเป็นเกณฑ์
ครับ ครับ
อย่าไปเอาความคิดของตัวเองเป็นเกณฑ์
ครับ
นะเพราะถ้าไม่งั้นเราก็จะทำให้เรามีปัญหาไปต้านกับธรรมชาติมันนั้นก็เลยใน400กว่าไร่เนี่ยก็จะมีอ้อยอยู่ประมาณสัก300กว่าไร่ นะ300กว่าไร่มีนาอยู่100กว่าไร่นะแล้วก็มีแปลงไม้ผลนะซึ่งตอนนี้กำลังจะปรับปรุงใหม่อีกประมาณ 30-40 ไร่ทีนี้ในรูปแบบของการเกษตรเนี่ยบอกไม่มีอะไรตายตัว แต่สิ่งที่พระองค์ท่านพระราชทานแนวทางทฤษฎีใหม่ 30% นา 30% น้ำ 30% ป่า 10% ที่อยู่อาศัยเนี่ยมันเป็นรูปแบบที่พระองค์ให้จำเพาะสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่อยู่ที่ดินประมาณสัก 10-15 ไร่แล้วเลี้ยงชีพได้อย่างสบาย
ครับ
อันนี้เป็นรูปแบบอีกรูปแบบหนึ่งแต่อย่างครูเองเนี่ยมันข้ามขั้นตรงนั้น ตรงที่ว่าครูทำ รูปแบบผสมผสานแต่ว่าเราทำในรูปของแปลงเกษตรเชิงเดี่ยว
ครับ เป็นยังไงครับ
ก็คือในอ้อย400ไร่มันเป็นอ้อยทั้งหมด
ครับ
นะเป็นอ้อยทั้งหมดมันไม่ได้ไปทำพืชร่วมพืชแซม แต่ในฟาร์ม400กว่าไร่มันมีนามีอ้อยแต่ไม่มีไม้ผลมีการเลี้ยงปลามีการเลี้ยงสัตว์มันก็จะเป็นการผสมผสานในรูปของฟาร์มใหญ่
อืม
แต่ลักษณะของการผลิตเป็นเชิงเดี่ยว
ครับ
นาคือนา อ้อยคืออ้อยนะไม้ผลคือไม้ผล
แยก แยกกันเลยครับ
แยกสัดส่วนกันแต่ว่าในสัดส่วนทั้งหลายอยู่ในองค์ประกอบใหญ่คือ400กว่าไร่นั้นรูปแบบเนี่ยมันบอกว่า
ครับ
มันเป็นแค่นิยาม
ครับ
เราต้องเข้าใจ มากกว่ารู้
ครับ
เราอาจจะรู้ว่านี่เกษตรธรรมชาตินะนี่เกษตรผสมผสานนะ แต่มันไม่ใช่
ครับ
ในเกษตรทั่วไปมันก็มีทุกๆอย่างอยู่ในนี้แล้ว
ครับนี้ก็เป็นอีกองค์ความรู้นะครับที่คุณครูสุกันได้ลองผิดลองถูกมาจนประสบความสำเร็จนะครับแล้วคุณครูสุกันก็มีอีกหนึ่งบทบาทก็คือการแบ่งปันความรู้ให้กับเพื่อนๆเกษตรกรด้วยครับ
อันนี้มันเป็นลูกผสมนะ
ครับ
ต้นมันจะสีม่วงมันไม่เหมือนข้าวทั่วไป
ครับ
นะแม่เขาเป็นข้าวหอมมะลิแล้วก็พ่อของเราเป็นข้าวหอมนิล
ครับ
แต่ตอนนี้มันเป็นธัญญาโอสถราคามันดีครูก็เลยว่าเอาไอ้ตัวเนี้ยลองมาทำสิปีนี้ทำมา20กว่าไร่เพราะว่ามูลค่า1ตันของเราจะได้ประมาณ
อืม ครับ ครับ ครับ
60,000 กว่าบาท แต่ถ้าข้าวขาวทั่วไปไม่ได้แค่10,000
อืม
กว่าบาท นี่มันทวีคูณเพราะนั้นครูก็เลยลองทำแต่บอกว่ามันแน่นอนมันเที่ยงตรงไหมเดี๋ยวต่อไปมันก็มากสุดมันก็คือสู่สามัญมันก็กลับเป็น
แต่ขายดีกว่าไหมครับครู
ตัวที่ขายดีนะแต่เพราะอะไรมันยังน้อยอยู่
อย่างน้อยใช่ไหม
นะ demand supply มันยังไม่สมดุลแต่ต่อไปเนี่ยถ้าคนทำมากขึ้นมากขึ้นราคามันก็จะ drop ลงแต่เราไม่ได้สนใจเรื่องนั้นถึงยังมันจะ drop ลงเนี่ยมันก็ยังสูงกว่าราคาข้าวขาวทั่วไปอย่างที่ครูบอกเมื่อกี้ว่าการจะทำการเกษตรเนี่ยมันอยู่บนพื้นดิน
ครับ ครับ
ทีนี้ถ้าเราจะทำการเกษตรให้ประสบความสำเร็จมันต้องรู้ดิน
จากสิ่งที่พวกเราเห็นว่ามันเป็นขยะ แต่รู้ไหมว่าขยะเหล่านี้สามารถนำมารีไซเคิลเป็นสมุด สิ่งที่มีค่าสำหรับพวกเขาได้ ด้วยแนวคิดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างรู้คุณค่า และให้เกิดประโยชน์สูงสุดทำให้ดอนเมืองโทเวย์ได้เริ่มดำเนินโครงการสมุดกรีนเวย์โครงการเพื่อยกระดับสิ่งแวดล้อม ให้คงอยู่ชั่วลูกชั่วหลาน ตราบนานเท่านาน โทเวย์กรีนเวย์
ชายคนหนึ่ง เคยถามตัวเองว่ามีเท่าไหร่ เราถึงจะพอ เท่าไหร่ ถึงพร้อมที่จะแบ่งปัน เขามองหาความสุข ที่ไม่ได้เป็นเพียงเปลือก เขาจึงสะสมเมล็ดพันธุ์แท้ ซึ่งเป็นมรดกตกทอด ตั้งแต่รุ่นปู่ รุ่นย่า เมล็ดพันธุ์ที่ยังไม่ถูกดัดแปลง ที่จะออกดอกออกผล ไปชั่วลูกชั่วหลาน เขาแบ่งให้คนที่เชื่อเหมือนกัน ปันไปปลูก เก็บกิน เลี้ยงชีพ และนำเมล็ดพันธุ์ส่วนหนึ่ง กลับคืนมาเพื่อส่งต่อๆไป เพราะเราเชื่อว่าความสุขที่ยั่งยืนคือการแบ่งปัน และอยู่ร่วมกันกับธรรมชาติ บางจากร่วมสร้างสังคมสีเขียว
เราคือนักบุกเบิก เราไม่ยอมแพ้ข้อจำกัดใดๆ เราเอาความหวังและความรุ่งโรจน์ของประเทศเป็นจุดหมาย ขยายแหล่งพลังงานไปทั่วโลก เพื่อคนไทยมีพลังงานใช้ไม่รู้จบ ปตท.สผ.สำรวจและผลิตปิโตรเลียม นักบุกเบิกแหล่งพลังงานระดับโลกของไทย
จากสิ่งที่พวกเราเห็นว่ามันเป็นขยะ แต่รู้ไหมว่าขยะเหล่านี้สามารถนำมารีไซเคิลเป็นสมุด สิ่งที่มีค่าสำหรับพวกเขาได้ ด้วยแนวคิดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างรู้คุณค่า และให้เกิดประโยชน์สูงสุดทำให้ดอนเมืองโทเวได้เริ่มดำเนินโครงการสมุดกรีนเวย์โครงการเพื่อยกระดับสิ่งแวดล้อม ให้คงอยู่ชั่วลูกชั่วหลาน ตราบนานเท่านาน โทเวกรีนเวย์
นอกจากครูมีนาของตัวเองที่โอ้โหเยอะแยะมากเลยครับตอนนี้ครูก็สอนคนอื่นด้วยใช่ไหมครับ
ก็ให้ความรู้กับพี่น้องเกษตรกร
อืม
นะหลายหน่วยงานมากเพราะว่าครูได้เป็นปราชญ์ชาวบ้านของจังหวัดสุพรรณบุรี
ครับ
ซึ่งเขาปราชญ์เนี่ยเขายกย่องให้เพราะนั่นก็อยู่ในเรื่องของกรมพัฒนาที่ดินไปเป็นวิทยากรให้กรมส่งเสริมเป็นวิทยากรให้กรมการข้าวเป็นวิทยากรให้
อืม ครับ ครับ โอ
นะเพ้ราะฉะนั้นในเรื่องของอาชีพของเราเนี่ย
ครับ
ทุกเรื่อง ครูไปสอนให้หมดตามที่เขาช่วยสิ่งที่ครูทำทุกวันนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าสิ่งที่สมเด็จพระเทพท่านฝากครูไว้ก็คือว่าช่วยส่งเสริมให้พี่น้องเกษตรกรทำเกษตรยั่งยืน
ครับ อืม ครับ
นะเรื่องที่สองก็คือช่วยสอนให้ทำใช้บัญชี
อา เป็นไงครับ
ธุรกิจจะประสบความสำเร็จได้เนี่ยนะการทำกิจการเนี่ยจะรู้หน้ารู้หลังได้เนี่ยรู้ขาดทุนกำไรได้ต้องมีบัญชีต้องมีการจดบันทึกแต่สิ่งที่ครูมุ่งหวังก็คืออยากจะทำให้พี่น้องเกษตรกรหรือชาวนาทั้งหลายเนี่ยลืมตาอ้าปากให้ได้ด้วยลำแข้งของตัวเอง
ครับ ครับ
ไม่รอใครนะไม่ต้องรอว่าใครนั้นจะช่วยใครจะอุดหนุน
ครับ
ไอ้เขาช่วยมาถือว่าถูกหวยกันแล้วกันถูกคิดเท่านั้นเพราะนั้นครูก็จะออกสอนตลอด
อืม ครับ โอ้โหท่านผู้ชมครับผมมาถึงสุพรรณบุรีครับได้ลองปักดำนาจริงๆครับเดี๋ยวเราทำอะไรต่อครับครูวันนี้
ทีนี้มันอย่างนี้ในเรื่องการทำอาชีพเกษตรพระองค์ท่านนะท่านจะตรัสเรื่องดิน
ครับ
เรื่องน้ำนะเรื่องพืชเรื่องสัตว์ทั้งหลายเนี่ยเราต้องมีองค์ความรู้เดี๋ยวครูก็จะต้องสนองอย่างที่พระองค์เคยตรัสมานะจะไปสอนเทียนให้ดูการตรวจวิเคราะห์ดินเบื้องต้น
ครับ การตรวจวิเคราะห์ดินเบื้องต้นโอเค
เพื่อจะรู้ว่าดินของเราที่เราจะทำเกษตรมันเป็นดินเหนียวดินร่วนดินทรายเอาง่ายๆนะจะได้ให้เป็นแบบอย่างว่าเราต้องดูดินก่อนนะ
ครับ ครับ ครับ
ที่จะทำอะไรให้สำเร็จแต่ก่อนจะไปเดี๋ยวช่วยครูดำให้เสร็จก่อนเดี๋ยวครูเอากล้าก่อนอยู่ตรงเนี้ย
ได้เลยครับครู ครับครับ
ครูจะไปไวกว่า
โอเค โหโหชาวนาทำอย่างนี้ทั้งวันใช่ไหมครับ
ก็อย่างนี้แหละมันเป็นวิถีลูก มันเป็นวิถีบอกเหนื่อยไหมเขาก็เหนื่อยแต่มันต้องทำ
อืม
ไม่ทำก็ไม่มีกิน
ครับ เมื่อกี้เราไปดำนาซ่อมข้าวกันแล้วนะครับแล้วตอนนี้เราจะไปทำอะไรต่อครับครู
อย่างที่ครูบอกเมื่อกี้ว่าการจะทำการเกษตรเนี่ยมันอยู่บนพื้นดิน
ครับ ครับ
ทีนี้ถ้าเราจะทำการเกษตรให้ประสบความสำเร็จมันต้องรู้ดิน
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยดินเนี่ยเอามาจากในบ้านครูทั้งหมด
ครับ
จะเห็นไหมเทียนจะเห็นว่าอันนี้สีก็ต่างกันจากอันนี้อันนี้ก็ต่างนี้
อ่า ใช่ครับ
สีก็ต่างกันละ
ครับ
โดยทั่วไปก็จะบอกว่าดินที่มีสีดำเนี่ยค่อนข้างจะมีความอุดมสมบูรณ์มากกว่าดินที่มีสีซีด
อืม
นี่เบื้องต้นเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองก็คือว่าถ้าเกิดเป็นดินกลุ่มดินเหนียวเนี่ย
ครับ ครับ
นะโครงสร้างของดินเนี่ยเขาจะแน่นทึบ
ครับ
มันก็กักน้ำได้ดีเก็บน้ำได้ดีแต่ระบายน้ำไม่ดี ดินร่วนเนี่ยเขาก็จะอยู่ระหว่างกลางระหว่างดินเหนียวกับดินทรายใช่ไหมเขาก็จะสามารถระบายน้ำได้ดีเก็บความชื้นได้ดีพอสมควร
ครับ ครับ
แต่พอดินทรายปั๊บเนี่ยนะมันก็จะระบายน้ำเร็ว
ครับ
ไอ้ระบายน้ำดีเก็บน้ำเร็ว เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาเอ๊ะถ้าเกิดว่าเรามีพื้นดินของเราเนี่ยจะเลือกดินให้เหมาะสมกับกิจกรรมแต่ละอย่างเนี่ย
ครับ
เราก็ต้องรู้ว่าดินชนิดนี้เป็นอะไร
อื
เป็นดินชนิดไหนจะได้เลือกพืชให้ตรงกับชนิดดินของนั้นที่เขาเกื้อกูลกัน
ครับครูครับแล้วดินที่เหมาะกับการปลูกข้าวครับดินตัวไหนเหมาะที่สุดครับ
ดินที่เหมาะสมสำหรับการปลูกข้าวที่สุดนั่นหมายความว่าเหมาะสมในเรื่องของคุณภาพความอุดมสมบูรณ์และผลผลิตที่สูงเนี่ย
ครับ ครับ
คือดินเหนียว
ดินนี้เลยดินเหนียว
แต่ ณวันนี้เนี่ยมันไม่ใช่ว่ากลุ่มดินเหนียวเนี่ยเราจะทำ ปลูกข้าวได้ทั้งหมดเพราะว่ามันบังคับด้วยกรอบของน้ำ
ครับ ครับ
ถ้าเกิดว่าดินร่วนมันไปอยู่ในที่น้ำขังก็ต้องปลูกข้าว
ครับ
ดินทรายไปอยู่ในที่น้ำขังก็ต้องปลูกข้าว
ครับ
คือมันจะอาจจะไม่ขังในเรื่องของเขตชลประทานอาจจะเป็นฤดูกาลสักเดือน2เดือนเนี่ย
อืม ครับ
แต่ที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการปลูกข้าวคือดินเหนียว
ครับ
เพราะจะมีธาตุอาหารที่อุดมสมบูรณ์นะผลผลิตของข้าวสูงไม่ มันจะไม่เปลืองน้ำเพราะว่ามันเก็บน้ำได้ดี
ครับ
นะดินที่เหมาะสมก็คือดินเหนียว
ครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมถ้าเรารู้จักการใช้ชนิดของดินนะครับก็จะเป็นการช่วยลดต้นทุนและก็เพิ่มรายได้ทางการเกษตรให้เราด้วยครับ ในหลวงให้ความสำคัญของเรื่องดินมากเลยใช่ไหมครับครู
โอ้โหสำคัญมากเพราะว่าอะไรเพราะดินของเราเนี่ยมันเพิ่มไม่ได้แล้ว
ครับ
ประเทศเราก็มีแค่ขวานทองเราเนี่ยนะ
ครับ
แต่ทีนี้ว่านะวันนี้ประชากรมันเพิ่มขึ้น
ครับ
นะป่าเราก็น้อยลงเพราะเราบุกรุกขึ้นไปดินก็เสื่อมสภาพเพราะเราทำมาหากินมาเป็นร้อยปีแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้พระองค์ท่านห่วงใยมากเพราะอะไรเพราะว่าต่อไปภายภาคหน้าคนมีแต่เพิ่มขึ้นแต่ดินเราไม่เพิ่ม
ครับ
เพราะฉะนั้นพระองค์ท่านก็เลยห่วงว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าเราไม่รู้จักการใช้ดินเนี่ยก็จะทำให้ พื้นดินของเราไร้ประโยชน์
อืม
กลายเป็นทะเลทรายกลายเป็นดินกรดดินเปรี้ยวดินเค็มซึ่งสารพัดชนิดปัญหาเพราะฉะนั้นพระองค์ท่านก็ให้ความรู้มาหนึ่งเรื่องดินเกลือท่านก็บอกต้องล้างออกนะ
ครับ ครับ
แล้วใช้วิธีห่มดินใช้อินทรีย์วัตถุเข้าไปลดความชื้นการระเหยเอาก็แก้ปัญหาเรื่องดินเกลือภาคอีสาน
ครับ ครับ
ดินกรดพระองค์ท่านก็บอกแกล้งดินสิ
ครับ
ล้างออกเอาน้ำเข้าแช่
ครับ
ล้างเอากรดออกปล่อยให้แห้งแต่ระแหงออกซิเดชันเอาน้ำเข้าล้างออก
อืม
ปล่อยให้แห้งแต่ระแหงออกซิเดชันสุดท้ายจนกลายเป็นกรดที่สุด
ครับ ครับ
พอเป็นกรดที่สุดปั๊บก็เอาปูนเข้าไปบำบัดก็สามารถจะจัดการได้แก้ปัญหาได้ทั้งหมดนะในเรื่องของการเพิ่มอินทรีย์วัตถุในเรื่องของความชื้นพระองค์ท่านก็บอกว่าเรื่องดินเนี่ยความชื้นนั้นสำคัญ
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเราจะสร้างเขื่อนมาให้เพียงพอกับการทำเกษตรไม่มีทางพระองค์ท่านก็เลยจัดการให้ระบบจัดการน้ำในไร่นาคือทฤษฎีใหม่
ครับ
สุดยอดมาก พระองค์ท่านบอกทฤษฎีใหม่เนี่ยนะพระองค์ท่านบอกดินเนี่ยสำคัญแต่ถ้าจะปลูกพืชต้องมีน้ำ
ครับ
ไม่มีน้ำก็ไม่มีชีวิตพระองค์ท่านก็เลยจัดน้ำให้อยู่ในพื้นที่ของเกษตรกรเอง
อืม
ซึ่งท่านก็ตรัสว่าถึงแม้จะเป็นการลงทุนที่สูงก็ต้องลงทุน
ครับ
จะสร้างเขื่อนมีปัญหากระทบก็ทำไมในนาแต่ละคนไม่สร้างสระน้ำของตัวเองล่ะ
ครับ
เมื่อสร้างสระน้ำของตัวเองก็บริหารจัดการของตัวเองไม่แย่งกับใคร
ครับ
ก็ไม่เบียดเบียนกันก็สามารถที่จะยังชีพได้อย่างบริบูรณ์
ครับ
มีงานทำตลอดทั้งปีมีกิจกรรมมีน้ำใช้
ครับ
นะดินน้ำบริบูรณ์ไม่เสียหายผลผลิตที่ออกมาพอเหมาะพอดีไม่เกิน
ครับ
สิ่งเหล่านี้เป็นเศรษฐกิจพอเพียงทั้งหมด
ครับ
รูปแบบที่พระองค์ท่านให้มาเนี่ยสมบูรณ์แล้ว
ครับ
ใช้ได้เลยไม่ต้องลอง
แหมโอ้โหเวลาหมดแล้วนะครับผมยังอยากอยู่ต่ออีกสักอาทิตย์หนึ่งเลยครับอาจารย์ผมขออยู่ต่ออีกสักอาทิตย์หนึ่งได้ไหมครับ
ได้ลูกได้เรียนรู้ไม่มีวันจบ
ครับ
ไม่มีวันจบลูก
ครูฝากถึงพี่น้องเกษตรกรหน่อยครับ
คือจริงๆนะวันนี้นะหลักคนมีมากมายแต่หลักที่พี่น้องเกษตรกรควรจะใช้คือหลักของพ่อ
ครับ ครับ
นะพระองค์ท่านมีแนวทางมาเยอะแยะมากศึกษาหาความรู้สิ่งเหล่านั้นแล้วมาประยุกต์ใช้กับตัวเอง
ครับ ครับ
ไม่มีหลักไหนที่จะสำเร็จได้ถ้าเราลอก นะลอกมาลอกไม่ได้เพราะนั้นเราต้องเอาเยี่ยงมาลองประพฤติปฏิบัติดูแล้วสร้างหลักของตัวเองให้ได้
ครับ ครับ ครับ
คือเพราะนั้นถ้าเกิดว่าเราใช้หลักของพ่อมาเนี่ยเราก็สามารถที่จะมีหลักยืนที่มั่นคงได้ก็ฝากแค่นี้แหละครับ
แล้วถ้ามีพี่น้องเกษตรกรอยากติดต่อคุณครูครับติดต่อได้ทางไหนได้บ้างครับ
ก็ง่ายที่สุดการเรียนรู้นะวันนี้ใช้โทรศัพท์เถอะ
ครับ
นะอย่าเพิ่งคิดว่าวิ่งมาหาครูเลยครูอยู่มั่งไม่อยู่มั่งนะให้โทรมาหาครูก็
ครับ
081 81 24 ตัวแล้วก็6นะ 081 81 222 226นะโทรปรึกษาหารือกันก่อนและต่อไป
081
จะมาหาสู่กันก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
สำหรับวันนี้รายการคิดดีทำดีผมและคุณครูสุกันนะครับต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับไปครับครูเราไปต่อดีกว่าครับ
ไปเดี๋ยวเอารถไปเก็บข้างในกัน
ครับไป
อันนี้ขับขึ้นล้อหน้านะรถยุโรป
รถยุโรป ไป
และแน่นอนครับเมื่อเกษตรกรมีความรู้ความเข้าใจในการดำรงชีวิตอย่างถูกต้องเหมาะสม มีทักษะในการประกอบอาชีพ ก็จะรู้จักแบ่งปันความรู้นั้นไปยังเพื่อนมนุษย์คนอื่นๆเหมือนกับที่สำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ได้ดำเนินการช่วยเหลือเพื่อขยายผลและต่อยอดความสำเร็จที่เกิดขึ้นนั้นอย่างเป็นรูปธรรมไปสู่ประชาชนคนอื่นๆต่อไป รายการคิดดีทำดีวันนี้หมดลงแล้วครับคุณทำความดีแล้วหรือยังครับสวัสดีครับ สำหรับผู้ชมรายการคิดดีทำดีสามารถร่วมติชมรายการได้ครับ โดยโทรเข้ามาที่เบอร์โทรศัพท์ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอแห่งนี้ รายการก็จะมีของที่ระลึกมอบให้
เพราะดินของเราเนี่ยมันเพิ่มไม่ได้แล้ว
ครับ
ประเทศเราก็มีแค่ขวานทองเราเนี่ยนะ
ครับ
แต่ทีนี้ว่านะวันนี้ประชากรมันเพิ่มขึ้น
ครับ
นะป่าเราก็น้อยลงเพราะเราบุกรุกขึ้นไปดินก็เสื่อมสภาพเพราะเราทำมาหากินมาเป็นร้อยปีแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้พระองค์ท่านห่วงใยมากเพราะอะไรเพราะว่าต่อไปภายภาคหน้าคนมีแต่เพิ่มขึ้น
ครับ
แต่ดินเราไม่เพิ่ม เพราะฉะนั้นพระองค์ท่านก็เลยห่วงว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าเราไม่รู้จักการใช้ดินเนี่ยก็จะทำให้
ครับ
พื้นดินของเราไร้ประโยชน์
อืม
กลายเป็นทะเลทรายกลายเป็นดินกรดดินเปรี้ยวดินเค็มซึ่งสารพัดชนิดปัญหา
ครับ